กะบะฮ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของอิสลาม จุดศูนย์กลางที่มุสลิมทั่วโลกหันไปละหมาด แต่คุณเคยสงสัยไหมว่า ใครคือผู้สร้างกะบะฮ์แล้วทำไมมันจึงสำคัญต่อมุสลิมทั่วโลก วันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ จุดเริ่มต้นของกะบะฮ์ใครเป็นผู้สร้าง กะบะฮ์ไม่ได้เป็นแค่สิ่งปลูกสร้างธรรมดา แต่มันมีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ อัลกุรอานบอกเราว่ากะบะฮ์ถูกสร้างขึ้นครั้งแรก โดยท่านนบีอิบรอฮิมอะลัยฮิสสลาม และลูกชายของท่าน ท่านนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลาม อัลลอฮ์ตรัสว่าและจงรำลึกถึงขณะที่อิบรอฮิมและอิสมาเอลได้ยกฐานรากของบ้านหลังนี้ขึ้นมา ท่านนบีอิบรอฮิมอะลัยฮิสสลามได้รับคำสั่งจากอัลลอฮ์ให้สร้างกะบะฮ์เพื่อเป็นสถานที่สักการะสำหรับมนุษย์ทุกยุคทุกสมัย หลังจากสร้างเสร็จท่านและลูกชายได้ขอดุอาให้ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธา นี่คือเหตุผลที่มุสลิมทั่วโลกให้ความเคารพกะบะฮ์ไม่ใช่เพราะก้อนหินของมัน แต่เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์เพียงผู้เดียว ทำไมกะบะฮ์จึงเป็นศูนย์กลางของอิสลาม อัลลอฮ์ตรัสว่า ดังนั้นเจ้าจงผินหน้าไปยังอันมัสยิดดิฮารอม และพวกเจ้าทั้งหลาย จงผินหน้าไปทางนั้นเถิด กะบะฮ์คือกิบลัตหรือทิศที่มุสลิมใช้ละหมาดไปทั่วโลก มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องถูกบูชา แต่มันคือสัญลักษณ์ของเอกภาพของอิสลามที่รวมใจมุสลิมทั่วโลกให้เป็นหนึ่งเดียว ทุกปีมุสลิมหลายล้านคนเดินทางไปทำฮัจญ์และอุมเราะห์ที่นี่เพื่อแสดงถึงความศรัทธาและการอุทิศตนต่ออัลลอฮ์ นี่คือเหตุผลที่กะบะฮ์มีความสำคัญ ไม่ใช่เพราะตัวอาคาร แต่มันเป็นเครื่องหมายเตือนใจให้เราอยู่บนหนทางของอัลลอฮ์สิ่งมหัศจรรย์เกี่ยวกับกะบะฮ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ รู้หรือไม่กะบะฮ์ถูกออกแบบมาอย่างสมบูรณ์แบบด้วยวิทยาศาสตร์ มันตั้งอยู่ณศูนย์กลางของโลกตามการคำนวณทางภูมิศาสตร์ ทุกวินาที มีผู้คนเดินตอวาฟกะบะฮ์ไม่มีช่วงเวลาใดที่มันถูกละทิ้ง กะบะฮ์ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่มันมีโครงสร้างเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ตามรูปแบบดั้งเดิมของท่านนบีอิบรอฮิมอะลัยฮิสสลาม นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่มันคือสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วโดยอัลลอฮ์ สุดท้ายนี้จงจำไว้ว่ากะบะฮ์ไม่ใช่แค่ก้อนหิน แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งศรัทธาต่ออัลลอฮ์ มันคือจุดศูนย์กลางที่มุสลิมทั่วโลกหันไปละหมาดและรวมเป็นหนึ่งเดียว มันเป็นสถานที่ที่เชื่อมโยงระหว่างอดีต ปัจจุบัน และอนาคตของศาสนาอิสลาม